สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวเก้าอี้สุขภาพให้ดูกัน ตั้งแต่ที่ต้อง work from home นั่งทำงานอยู่บ้าน ใช้เก้าอี้กิ๊กก๊อกทนปวดหลังมาตั้งนาน แต่ในที่สุดก็ได้เจ้าตัวนี้มาค่ะ ในราคาประมาณ แปดพัน กว่าบาท จากร้าน ChaSz Living ทางร้านให้ข้อมูลดีมากๆ ใช้มาได้สักพักเนี่ยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลย แตกต่างจากเก้าอี้ตัวเก่าที่เคยใช้อย่างเห็นได้ชัด วันนี้ก็เลยตั้งใจทำคลิปมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างละเอียดเลยค่ะ เจ้าตัวเนี้ยมีชื่อว่าเก้าอี้สุขภาพ Sihoo M ห้าเจ็ด ค่ะ โดยเจ้าเก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับระดับได้เยอะมากๆ ทางร้านบอกว่านั่งได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เหมาะกับผู้ที่มีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเลยทีเดียว ซึ่งก็น่าจะจริงนะคะ ปรับได้เยอะจริง ส่วนเราเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน นั่งพอดีมากๆเลยค่ะ รีวิวนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งจะให้ดูวิธีการประกอบเจ้าเก้าอี้ตัวนี้กัน และส่วนที่สองจะเป็นการรีวิวฟังก์ชันต่างๆของเก้าอี้สุขภาพว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มด้วยวิธีประกอบกันก่อน ไปดูกันเลยค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายกว่าที่คิดเลยใช่ไหม มาเรื่องของฟังก์ชันกันบ้างค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเก้าอี้สุขภาพที่ดีจะต้องมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันไหนที่สำคัญและจำเป็นที่จะทำให้เราไม่เป็นออฟฟิศซินโดรม ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเก้าอี้แต่ละตัวเนี่ยไม่สามารถรองรับได้กับทุกสรีระของทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เก้าอี้ปรับระดับฟังก์ชันได้มาก ยิ่งทำให้รองรับกับสรีระร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง และแตกต่างจากเก้าอี้สุขภาพรุ่นอื่นยังไง มาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรก และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด Lumbar Support ค่ะ เก้าอี้สุขภาพที่ดีจะต้องมี Lumbar Support คอยรองรับน้ำหนักไม่ให้กดทับกระดูกสันหลัง ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้มี Lumbar Support ที่นุ่ม ที่สำคัญปรับระดับได้ทั้งขึ้นลงและเข้าออก ให้เข้ากับหลังส่วนล่างของเรามากที่สุด ฟังก์ชันถัดไปก็คือ Gas Lift หรือโช้คนั่นเอง Gas Lift คือส่วนที่รับน้ำหนักของเก้าอี้ และปรับระดับขึ้นลงของตัวเก้าอี้ ส่วนนี้สำคัญมากๆเช่นกัน เพราะเกี่ยวกับความแข็งแรงของเก้าอี้โดยตรง ส่วนเจ้า Sihoo M ห้าสิบเจ็ด ตัวนี้จะใช้ Gas Lift ระดับ สาม รองจากพวกแบรนด์ High End โดยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล แค่นี้เราก็นั่งได้สบายๆอยู่แล้ว ฟังก์ชันที่ สาม Arm Rest หรือที่วางแขน ที่วางแขนเก้าอี้สุขภาพที่ดีเนี่ยจะต้องปรับระดับที่วางแขนได้ เพราะการวางแขนผิดท่านั้นอาจทำให้เกิดการปวดเกร็งที่ไหล่และต้นแขนได้ค่ะ การวางแขนที่ดีไหล่จะต้องไม่ยกและข้อศอกต้องไม่ถูกกดทับมากเกินไป ซึ่งเจ้าเก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับระดับที่วางแขนได้แบบสามมิติเลย คือขึ้นลง ซ้ายขวา และหน้าหลัง ทำให้เราสามารถปรับระดับที่เหมาะสมกับการทำงานของเราได้ดีเลยค่ะ ส่วนที่สี่ เบาะนั่งและพนักพิง เบาะนั่งและพนักพิงของเจ้าตัวนี้จะเป็นตาข่ายทั้งตัว เจ้าตาข่ายเนี้ยจะแข็งแรงมาก เพราะรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล แต่จะหนืดหนืดก้นเวลาขยับก้นเหมือนกัน แต่มันก็มีข้อดีคือเวลาเรานั่งเนี่ยก้นก็จะไม่ไหล แล้วก็อยู่ในท่าที่ถูกต้องด้วยค่ะ จะไม่ลื่นเหมือนพวกเบาะหนังเบาะผ้า แถมข้อดีของตาข่ายเนี่ยก็คือไม่เก็บความร้อนและไม่เกิดความร้อนสะสมจากการนั่งนานๆ ก้นและหลังของเราก็จะไม่ร้อน ไม่ต้องเปิดแอร์ตลอด ฟังก์ชันหลักๆที่จำเป็นก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันเสริมที่ทำให้เรานั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้สบายมากขึ้น ก็จะมีข้อหนึ่งเลยที่รองคอ ที่รองคอของรุ่นนี้จะสามารถปรับขึ้นลงได้ เพื่อรองรับความสูงของร่างกายแต่ละคน แถมแหงนขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ทำให้เรานั่งทำงานเล่นเกม ได้โดยไม่เมื่อยคอ ตรงส่วนนี้เราจะต้องยกจอขึ้นให้อยู่ในระดับสายตาด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องก้ม เพราะการก้มนานๆเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อส่วนคอทำงานหนัก และทำให้เราเกิดการปวดเมื่อยที่ต้นคอขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนเสริมที่สองก็คือปรับความหนืดพนักพิงได้ ปกติเนี่ยเวลาเราเอนหลังที่เก้าอี้เอนหลังได้เนี่ย จะไม่สามารถปรับความหนืดของพนักพิงหลังได้ บางทีเราเอนนิดเดียวมันก็หงายหลังเลย หรือบางรุ่นเอนยังไงก็ไม่ลงเพราะพนักพิงมันแข็งเกินไป ตัว Sihoo M ห้าเจ็ด เนี้ยจะสามารถปรับความหนืดได้ โดยที่เราจะหมุนเจ้าลูกกลมๆใต้เก้าอี้นี้ ทำให้เราเอนหลังได้ง่าย และใช้แรงในการเอนให้เหมาะสมกับเราได้พอดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเสริมที่สาม ตัวล็อกพนักพิง ตัวล็อกพนักพิงเนี้ยเวลาที่เราจะนั่งทำงาน เราก็อยากให้นั่งได้ถูกท่าทาง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องล็อกพนักพิงไว้ ไม่ให้เราเอนหลังหรือหงายหลังไป โดยการล็อกก็ง่ายๆ แค่ดันเจ้าตัวล็อกข้างๆนี้เข้าไป หรือถ้าเราต้องการจะพัก เราก็แค่ปลดล็อกให้เอนได้ ก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนเสริมที่สี่ก็คือที่วางขา ที่วางขาเนี่ยเป็นตัวเสริมเวลาเราอยากเบรกหรืออยากพักจากการทำงาน ไปนอนดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมในมือถือ เราก็แค่ดึงออกมาจากใต้เก้าอี้ พลิกเจ้าที่วางขานี้ขึ้นมา เอนพนักพิงแล้วล็อกไว้ เราก็สามารถเอนนอนพักผ่อนได้แบบสบายๆเลย ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราชอบมากๆเหมือนกันค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิวเจ้าเก้าอี้สุขภาพ Sihoo M ห้าเจ็ด ในวันนี้ ก็รู้สึกคุ้มมากๆกับเจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราได้มาในราคา แปดพัน กว่าบาท ซึ่งทางร้านเนี่ยก็รับประกันตัวเก้าอี้อีก สาม ปีเลยนะคะ ฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เท่าที่หามาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอแต่ราคา หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ร้านไว้ให้ด้านล่างนะคะ มีข้อสงสัยอยากถามเกี่ยวกับการแก้ปวดเมื่อยอาการออฟฟิศซินโดรมหรือเรื่องเก้าอี้ คอมเมนต์ถามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยที่จะช่วยเพื่อนๆค่ะ หรือหากจะถามเรื่องเก้าอี้โดยตรงไปที่ทางร้านเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ทางร้านเนี่ยตอบไวแล้วก็ให้ข้อมูลดีมากๆเลย ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรีวิวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ